เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
กลับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกค่ะคุณผู้ชมคะดูจะกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปซะแล้วนะคะว่าถ้าหากมีการจัดปราศัยขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นฟากของฝั่งรัฐบาลหรือว่าฝั่งฝ่ายค้านค่ะก็จะมีกลุ่มบุคคลที่ไม่เห็นด้วยค่ะตามไปก่อกวนให้เกิดความวุ่นวายขึ้นอย่างกรณีล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้ที่นายวิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ไปปราศัยกับพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงไปล้อมไว้พร้อมทั้งด่าทอด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย หรือแม้แต่กรณีของพรรคเพื่อไทยที่มีการเปิดเวทีที่วงเวียนใหญ่ก็มีกรณีผู้ที่ไม่เห็นด้วยเกิดขึ้นก็ขึ้นไปก่อกวนบนเวทีเช่นกัน และนั่นก็จะดูกลับกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติหรือไม่อย่างไรนะคะที่ทุกครั้งที่มีการเปิดเวทีปราศัยของนักการเมืองเหตุการณ์ทางการเมืองเช่นนี้ก็มักจะเกิดขึ้นเราจะไปพูดคุยประเด็นนี้กับอาจารย์โคทม อารียาค่ะผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาสันติวิธีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณชนุตาครับ
ค่ะลักษณะที่เกิดขึ้นเช่นนี้ว่าถือเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของการเมืองใช่ไหมคะ
คือจะมีในช่วงที่ตึงเครียดกันมากๆนะครับ
ค่ะ
ก็เคยมีมาแล้วในอดีตแล้วก็มีการตามไป ในที่สุดในช่วงหาเสียงเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับก็ประมาณเกือบปีหนึ่งแล้วมั้ง นะครับก็มีการตกลงกันระหว่างพรรคการเมืองว่าต่างคนต่างหาเสียงไม่รบกวนกัน
ค่ะ
ทีนี้ความตึงเครียดก็เพิ่มเติมขึ้นมาใน ระยะเวลาประมาณเดือนเศษเนี่ยนะฮะ โดยสังเกตเห็นว่ามันมี ร่าง กฎหมายสองฉบับ
ค่ะ
เข้าสู่สภานะครับ ฉบับหนึ่งก็เป็นเรื่องของการแก้ไขมาตรา 291 ของรัฐธรรมนูญอีกฉบับหนึ่งก็เป็นเรื่องของพรบปรองดองนะครับก็ทำให้อุณหภูมิทางการเมืองเพิ่มสูงขึ้น อุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะมี การด่าทอกันเริ่มต้นจาก ทาง สื่ออิเล็กทรอนิกส์ก่อนนะฮะ
ค่ะ
ที่เราเรียกกันว่าเป็นการแสดงออกซึ่งความเกลียดชังนะฮะเรียกว่า hate speech นะฮะ
ค่ะ
เกลียดชังก็ด่าทอกันไปรู้สึกด่าฟรีๆนะ ทางเว็บไซต์ทาง เฟซบุ๊กทางอะไรต่อมีอะไรเนี่ยซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกแล้วว่าพอความโกรธมาถึงจุดหนึ่งนะครับก็ตามด้วยความเกลียดความเกลียดก็ยุยงให้เกลียดแล้วก็อีกนิดเดียวก็จะถึงความรุนแรงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ปกตินะฮะต้องพยายามหาทางระงับหรือลดลงอยากให้ทั้งสองฝ่ายคุยกันมากกว่านี้นะครับหมายถึงผู้นำนะครับ
ค่ะ ค่ะกรณีที่เกิดขึ้นเป็นเพราะไม่เห็นด้วยจริงๆกับผู้ปราศัยหรือว่าเป็นเพราะมีการจัดจ้างขึ้นมาคะ
คือไม่เกี่ยวกับผู้ปราศัย ตรงๆนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าไม่ใช่ใครไปปราศัยเนี่ยฮะคนปราศัยจะมีหลายคนเพียงแต่ว่า กรณีนี้เนี่ยมีการกล่าวโทษกันถูกไหมครับ
ค่ะ
อย่างกรณีที่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงเมื่อ2 ปีที่แล้ว แล้วก็มีผู้เสียชีวิตจำนวนหลายสิบคนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ฝ่ายเสื้อแดงก็คิดว่า นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นก็คือคุณอภิสิทธิ์เกี่ยวข้องแล้วก็เรียกขานคุณอภิสิทธิ์ไปต่างๆนานานะครับไปในทางที่เหมือนกับ กล่าวประณามกล่าวโทษนะครับด้วยความโกรธเคือง ที่มีการสูญเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ
ส่วนทาง เสื้อเหลืองสมมติว่าอย่างนั้นนะฮะถ้าจะมีการเคลื่อนไหวต่อต้านพรรคเพื่อไทยก็โจทย์ที่ว่า
ค่ะ
มีความพยายามที่จะเสนอกฎหมายปรองดองเพื่อปูทางให้คุณทักษิณซึ่งเป็นคู่ปรับกับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับกลับมาประเทศไทยความโกรธก็มากขึ้นความเกลียดก็มานะครับสติก็หายไปครับ
ค่ะ ค่ะหรืออีกในกรณีหนึ่งค่ะสถานการณ์บ้านเมืองขณะนี้เป็นชนวนแห่งการแบ่งขั้วอย่างเห็นได้ชัดเจนจนทำให้เกิดการเลือกข้างขึ้นอาจารย์คิดอย่างไรคะ
ครับตอนนี้ก็เลือกข้างมานานแล้วครับเพียงแต่ว่าพอเหตุการณ์ทางการเมืองแผ่วลงไปเราก็พยายามที่จะให้ในระดับท้องถิ่นเนี่ยเขาคุยกันให้รู้เรื่องบ้าง ในท้องถิ่นเนี่ยในชุมชนเดียวกันเนี่ยมันจะมีประโยชน์ร่วมมันจะมีสิ่งที่ต้องทำมันมีการไปมาหาสู่ ก็นึกว่าจะปรองดองกันในระดับรากหญ้าก่อน แต่เนื่องจากการปรองดองในระดับบนนะครับระดับนักการเมืองผู้นำเนี่ยยังไม่มีวี่แววว่าจะเกิดขึ้นซ้ำยังมีความขัดแย้งบาดหมางอย่างที่ผมว่าไว้พอข้างบนร้อนระอุนะครับก็สะท้อนไปข้างล่างพอข้างล่างจัดงานก็มีการประสานกันบางอย่างเนี่ยมันก็เกิดการกระทบกระทั่งอย่างที่ทราบครับ
ค่ะ อาจารย์คะบรรยากาศในสังคมไทยณขณะนี้เต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจค่ะอาจจะเป็นเหตุไม่ให้เกิดความปรองดองถ้าหากเราจะสร้างความปรองดองจะเริ่มจากจุดไหนอย่างไรคะ
ครับผมก็ ชื่นชมประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ค่ะ
เสนอให้ปรองดองโดยการถอนพรบปรองดองออกไปก่อน ให้คุยกันรู้ในบางระดับแต่ที่จริงควรจะต้องตามนะครับด้วยการทำงาน2ระดับนะครับระดับรากหญ้าก็ต้องสร้างบรรยากาศอย่างที่ผมว่าไว้แต่ระดับบนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ความจริงเนี่ยแต่ว่าเป็นหน้าที่ก็เป็นหน้าที่ของคอป.แต่ผมเกรงว่าคอป.กำลังจะหมด วาระ2 ปีก็อีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับจะทำทันหรือไม่
ค่ะ
จริงๆหน้าที่ของคอป.ก็คือควรจะต้องหาคนเนี่ยนะครับซึ่งจะเป็นฝ่ายที่คอป.คิดว่าพอจะคุยกับฝั่งโน้นฝั่งนี้ได้เนี่ยแล้วก็เริ่มพูดคุยแยกกันไปว่า เอายังไงกันดีนิรโทษกรรมเป็นไปได้ไหมขอบเขตแค่ไหนก็คุยไปเรื่อยๆนะฮะคุยแยกบ้างคุยรวมบ้าง แต่ว่ายังไม่มีสัญญาณเลยนะครับผมยังอยากจะเห็นเมื่อถึงจุดนี้แล้วเนี่ยถ้า
ค่ะ
ทางรัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะถอนพรบปรองดองนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสดีที่จะคุยกับคุณอภิสิทธิ์ว่าจะเอายังไงนะครับให้คุณสมศักดิ์หรือว่าท่านประธานวุฒิสภาเข้ามาร่วมหรือจะเชิญอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
หลายคนฮะเรามีนายกรัฐมนตรีหลายคนนะครับในปัจจุบันที่ยังแข็งแรงอยู่เนี่ยนะครับเท่าที่อยากจะมาร่วมได้เนี่ยก็อาจจะเชิญมาจำนวนหนึ่งนะครับก็ต้องคุยกัน
ค่ะ
หาทางออกก็ น่าจะ อธิบายว่ามันไม่มีคำตอบทันทีนะครับไม่ใช่เจอกันแล้วก็จะตกลงกันได้แต่วางกระบวนการที่ดีนะครับหาคนมาทำหน้าที่ไม่ถึงกับเป็นคนกลางแค่ทีเดียวแต่เป็นคนติดต่อประสานงานพูดคุยนะครับเพื่อหาทางออกกันไปในระดับบนด้วยครับ
ค่ะณตอนนี้บทบาทของประชาชนที่ควรมีในเรื่องของการปรองดองนั้นควรทำอย่างไรบ้างดีคะ
อ๋อประชาชนก็คุยกันฮะอย่า ถ้าคุยกันไม่ได้จะหลีกเลี่ยงเรื่องการเมืองก็ไม่เป็นไรก็คุยกันในเรื่องที่ตกลงกันได้เห็นด้วยกันนะครับเป็นหลักการใหญ่ๆผมคิดว่าไม่มีใครเห็นด้วยกับการคอร์รัปชันถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นหลักการที่อาจจะเห็นพ้องต้องกันได้ไม่มีใครนะครับที่จะต้องการให้เกิดความรุนแรงอันนี้ก็เป็นประเด็นที่จะคุยกันได้หรือแม้กระทั่งรัฐธรรมนูญนะครับถ้าทำให้ดีเนี่ยมันก็เป็นโครงการร่วมกันได้นะครับของคนที่อาจจะเห็นต่างกันก็มาคุยกันที่ครับว่าเราจะวางกติกายังไงให้มันดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมยังคิดว่าการฟังกันเนี่ยนะครับการตั้งใจฟังกันเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าใจเมื่อเข้าใจแล้วนะครับความไว้วางใจก็อาจจะเกิดขึ้นขณะเดียวกันช่วงนี้ก็อย่าไปทำอะไรให้เกิดความระแวง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความระแวงก็ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจไม่ไว้วางใจก็กล่าวโทษนะก็ไปสู่สูตรที่ว่าไว้นะครับก็คือการยกระดับความขัดแย้งตรงนี้นะครับต้องถอนฟืนออกจากไฟลดเงื่อนไขความขัดแย้งครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับยินดีครับคุณชนิสตาครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์โคทม อารียาค่ะผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาสันติศึกษาค่ะมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะคุณผู้ชมคะขณะเดียวกันค่ะปัญหาทางการเมืองที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากการแตกแยกทางความคิดที่รวมถึงเรื่องของการเสนอร่างพระราชบัญญัติปรองดองที่ได้สร้างความแตกแยกให้เห็นสังคมในสังคมไทยนะคะทางด้านของสวนดุสิตโพลค่ะเผยว่าคนไทยนั้นหนุนในการถอนร่างปรองดองโดยการยุติการแก้ไขรัฐธรรมนูญพร้อมทั้งยังระบุว่าหากเลิกทั้งสองเรื่องรัฐบาลนั้นจะอยู่ครบเทอมอย่างแน่นอน สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตได้เปิดเผยผลสำรวจทางความคิดเห็นโดยประชาชนทั่วประเทศในหัวข้อการเมืองไทยวันนี้กับอายุรัฐบาลโดยพบว่าประชาชนร้อยละ 45.23 เห็นว่าควรชะลอการแก้ไขรัฐธรรมนูญออกไปก่อนเพื่อศึกษาให้รอบคอบได้ปัญหาความขัดแย้งจะได้ลดลงขณะเดียวกันประชาชนร้อยละ 40.49 เห็นว่าควรจะถอนร่างพระราชบัญญัติปรองดองออกไปเลยเพราะความขัดแย้งจะได้ยุติ นอกจากนี้ประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ 50.32 เห็นว่าหากรัฐบาลยุติทั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการถอนร่างพระราชบัญญัติปรองดองจะทำให้อายุรัฐบาลนั้นอยู่ได้จนครบวาระแต่ถ้าหากเดินหน้าทำทั้งสองเรื่องต่อไปประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ 56.17 เห็นว่าจะทำให้อายุรัฐบาลอยู่ได้ไม่เกิน 6 เดือน ขณะที่ทางด้านของศูนย์วิจัยความสุขชุมชนสำนักวิจัย ABAC โพลมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญได้เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ 17 จังหวัดทั่วประเทศในหัวข้อความสุขมวลรวมของคนไทยในเดือนมิถุนายน 2555 โดยก็พบว่าปัญหาที่กำลังบั่นทอนความสุขของคนไทยณขณะนี้คือสังคมเสื่อมขาดจริยธรรมขัดแย้งวุ่นวายมากที่สุดร้อยละ 68.1 รองลงมาคือปัญหาเรื่องปากท้องค่าครองชีพร้อยละ 67 และนักการเมืองเอาแต่ประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้องขัดแย้งกันชิงอำนาจร้อยละ 63.3 แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้คนไทยนั้นมีความสุขนั่นก็คือความจงรักภักดีร้อยละ 94.7 ซึ่งคนไทยจำนวนมากหรือร้อยละ 39.7 มีความสุขลดลงและร้อยละ 47.9 มีความสุขเหมือนเดิมโดยมีร้อยละ 12.4 เท่านั้นที่มีความสุขมากขึ้น และเรื่องหนึ่งที่อาจทำให้คนไทยต้องรู้สึกกังวลใจมากขึ้นมาสักระยะหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของการขอใช้พื้นที่สนามบินอุตภเปาขององค์กรนาซาค่ะที่แม้ว่านาซานั้นจะยกเลิกโครงการนั้นไปแล้วค่ะแต่ณวันนี้ยังมีคำถามว่าเรื่องดังกล่าวของคนไทยนั้นคิดอย่างไรเราจะไปตามกันในช่วงหน้าค่ะช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก